สวัสดีนะครับผมกับ Honda HR-V eHev กันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมนะ หลังจากที่เมื่อวานผมเอารถไปเข้าศูนย์แล้วนะทุกคน เนี้ยบเลยเนาะ นะครับ เนี้ยบเลย แต่ว่าก็ เอ่อวันนี้มีคิวทำเคลือบเซรามิก คือเนื่องจากว่าผมซื้อแพ็กเกจเคลือบเซรามิกจากศูนย์ Honda เนาะแล้วก็ ไม่มีเวลาไปทำที่แบบว่าแบบคือผมซื้อจากพระรามสามใช่ไหมแต่ว่าเมื่อวานผมผมไป เอารถเข้าสู่ที่พระรามสี่นะมันคนละแพ็กเกจกันมันคนละนั่นกันเลยเลยต้อง ไปที่ศูนย์ของเอสโตมาเองนะครับผมนะก็ก็คือเป็นศูนย์ของฟิล์มแหละคือผม ผมเลือกฟิล์มของเอสโตมาแล้วก็เคลือบเคลือบสีของเอสโตมาด้วยทุกคนก็เดี๋ยวเราไปดูกันแล้วกันนะว่า เอสโตมาอยู่ตรงไหนอย่างไรนะครับผมอันนี้ก็เพิ่ง เพิ่งเคย จะไปเหมือนกันแหละนะครับผมสาขาแรกนะ อยู่ท่าพระสาขาใหญ่นะครับผมนะคือเราไม่มีเวลาที่ไป ไปตามศูนย์น่ะคือศูนย์ของพระรามสามกรุ๊ปเขา มีอยู่หกศูนย์มั้งแล้วแบบมันมีแบบว่าช่างเข้าแบบจันทร์อังคารพุธพฤหัสอะไรอะไรประมาณอย่างนั้นนะแต่ว่าเราไม่มีเวลาเรามีเวลาแค่วันเสาร์เงี้ยเราก็จะต้องมาเลือกเอาเนาะว่าจะไปที่ไหนดีแต่ก็โอเคอยู่นะครับผมทุกคนอ่ะไปเดี๋ยวเราไปกันนะครับผมว่าไปดูกันแล้วกันนะว่าศูนย์ใหญ่ของเอสโตมาอยู่ตรงไหนครับต้องบอกนิดนึงนะครับผมคือการเคลือบสีครั้งแรกอะก็คือว่าเคลือบเซรามิกครั้งแรกเนี่ยก็ เคลือบไปแล้วนะครับผมนะในนี้อันนี้คือไปย้ำครับทุกคน นะครับผมไปย้ำนะนี่ครับ เนี่ยครั้งครั้งแรกเคลือบวันที่หนึ่งกุมภานะแล้วก็ วันนี้เดือนแปดแล้วนะครับผมก็จะมาย้ำย้ำเซรามิกครั้งที่สองนะครับผมนะของของ Porsche Up นะครับผมนะ เขาให้ไปย้ำทุกๆหกเดือนทุกคนนะครับผมอ่ะวันนี้เป็นการย้ำครั้งที่สองครับก็เดี๋ยวลองดูกันนะครับผมไปเนี่ยครับถึงแล้วครับผม นะนี่ ประมาณนี้อยู่ตรงท่าพระทุกคนนะครับ ออฟฟิศโพสมีออฟฟิศชัดเจนนะครับผมนะไปเดี๋ยวเราไปเดิน หาอะไรกินก่อนแล้วกันนะครับผมนะเราทิ้งไว้เคลือบ ย้ำตรงนี้ครับผมใช้เวลา สามชั่วโมงครับทุกคน นะครับตรงนี้อยู่ตรง ท่าพระครับเนี่ยครับ Porsche Up นะครับผม Porsche Up โอเค ขี้เกียจรอนะครับผมสามชั่วโมงเนี่ยเดี๋ยวไปเดินไปเดี๋ยวมอท่าพระก่อนครับทุกคน ระหว่างที่เรา เอารถไป เคลือบเซรามิกนะครับผมนะเราก็มานี่ครับ หา ยากเหลือเกินนะรันจวนปั่นป่วนใจครับทุกคนเป็นร้านอาหารไทยไทย dessert ครับ เห็นไหม เราจะมากินพวก นี้กันโอ้อย่างนี้พี่เฮงชอบเลยนะ อย่างนี้พี่พี่เฮงชอบนะเนี่ย นี่ครับ รันจวนปันป่วนใจแม่ก็ก็ชอบชื่อเลยนะ แล้วก็ระหว่างที่ ระหว่างที่ เขากินข้าวเที่ยงอยู่นะครับผมเรากินข้าวเที่ยงเสร็จแล้วครับ เมื่อกี้ไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือพระนครมาแล้วเราก็กินของหวานครับทุกคน ก็ยังไม่ยังไม่มีใครเลยครับผมโต๊ะว่างมาก คือผู้ชอบอ่ะ ชอบขนมไทยอะทุกคนครับ เนี่ยนะมาได้ครับผมนะระหว่างเคลือบเซรามิกเสร็จปุ๊บอะก็ ก็ เดอะมอลล์เดอะมอลล์ท่าพระนะครับผมชั้นหนึ่ง นะครับในโซนห้างเลยครับ ติดกับติดกับอะไรอะที่จอดรถนะครับเนาะ โอเค
สามสิบแปดบาท
อ่าเราตกลงกันได้แล้วว่าเราจะสั่งนี่ครับ ไอศครีมเผือกหอมครับนี่อันนี้ แล้วก็ อันนี้ครับ
แต่อันนี้เปลี่ยนไอติมนะไม่ได้เอา
เออโอเคเดี๋ยวเรา มาดูกันว่าเจ๋งแค่ไหน นี่ ลอดช่อง
ขอบคุณ
ครับ มีแอลมอนด์ด้วยนี่ครับนะแล้วก็มีลอดช่อง ลอดช่องอะไรวะจำไม่ได้ไอติมกะทิเนาะ
รวมมิตรค่ะ
อ๋อรวมมิตร <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
ไม่รู้เรื่อง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพลาดเดี๋ยวพลาดนะครับผมทุกคนครับนะ แล้วก็ มีเผือกนะ
เอา
โอ้
ไอติมมะพร้าวนะไม่ใช่เผือก
มะพร้าวก็นี่ไงพี่นี่เผือกไม่ใช่เหรอ
ใช่
เออ
เปลี่ยนไงตอนแรกมันต้องเป็นไอติมเผือก
นะ แล้วก็ ดูดีนะครับผมนะโห มีน้ำ น้ำกะทิน้ำกะทิ
พี่
โอ้ราดเลยราดเลย
ราดให้นะ มันเยอะ
แม่ชื่อ ชอบ ชอบชื่อร้านมากทุกทุกคนครับ มันเจ๋งมากเลย นี่โอเค ลุย
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ นี่ครับ ชื่อร้านรันจวนปั่นป่วนใจครับผมนะอยู่
ชื่อร้านน่ารักนะ
อยู่เดอะมอลล์ ท่าพระชั้นหนึ่งนะครับผมโซน เนี่ยโซนอะไรวะโซนสปอร์ตโมอะโซนสปอร์ตมอลล์ด้านหลังเลยครับผมตรงนี้เป็นที่จอดรถนะครับ ประมาณนั้นครับผม รันจวนปั่นป่วนใจครับว้าเท่มาก โอเคเราใช้เวลาเคลือบเซรามิกนะครับผมนะสองชั่วโมงครึ่งนะครับผมร้านเขาก็มาเรียกกันแหละนะครับ ติดอยู่กับเดอะปาร์คแลนด์รัชดาท่าพระครับทุกคนเนี่ยร้าน อยู่ตรงนี้ครับเนาะเดี๋ยวเรา มาดูกันนะว่า เอ่อ เคลือบแล้วจะออกเป็นเป็นยังไงนะครับทุกคนครับ มา นี่เคลือบเรียบร้อยนะครับ เราเห็นละเดี๋ยวเราไปดูรถก่อนละกันครับ โอ้โคตรเช้งเลยทุกคนนี่อ่ะดู สุดยอดครับนี่ เงาวับเลย นะครับ เคลือบเซรามิกนะครับที่เอสโตมาครับ อ่า โอเคครับขอบคุณครับ อ้าวนะครับดู คลิปตรงนี้ สุดยอดสุดยอดสุดยอดครับ นี่ สวยงามสวยงามครับทุกคนครับ สวยมากสวยมากนะครับเงาวับเลยทุกคนนะ โอเค เรียบร้อย เรียบร้อยครับเรียบร้อยนะครับ ไป ค่าย้ำก็ หนึ่งพันครับผมนะ ค่าย้ำคือหนึ่งพันบาทครับ ไม่ชอบเลยอีกระดาษตรงเนี้ยนะ <laughs> เรียบร้อยครับ ไป โอ้ย เหนื่อยเหมือนกันนะ หนึ่งวันในการเคลือบเซรามิกที่เอสโตมาครับผมนะศูนย์ติดตั้งพิมพ์นิรภัย เอสโตมากับเคลือบเซรามิกนะครับผมนะ อันเนี้ยก็จะอยู่ได้อีก หกเดือนครับทุกคน หกเดือนก็มาย้ำอีกทีหนึ่งนะครับ นี่นะครับ วันที่สี่เดือนแปดอีกทีหนึ่งหนึ่งหนึ่งกุมภาปีหน้าครับ เก็บก่อนเก็บก่อนเราจะไปกันแล้ว ไปบ๊ายบาย โอเคครับทุกคนมาดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมหลังจากมากลับมาที่บ้านแล้วนะครับผมนะคือทั้งหมดนี้ผ่านการเคลือบมาหมดแล้วนะครับผมลงน้ำยาเคลือบมาหมดแล้วทุกคน นะครับ น้ำยาเคลือบเป็นของ Posh Up นะ นะครับเนี่ย Posh Up ครับ นี้เนาะ ผมซื้อจาก ผมซื้อแพ็กเกจจากศูนย์ครับทุกคนแล้วก็ เอ่ออย่างอย่างที่บอกไปต้นคลิปนั่นแหละว่าไม่มีเวลาไปคือทางศูนย์น่ะเขาก็จะมีประจำใช่ไหมว่าทางพระรามสามกรุ๊ปฮอนด้าคาร์ครับผมว่าเออเอ่อวันจันทร์ทาง Porsche Up เขาจะเข้าไปที่ศูนย์ไหนอะไรยังไงแต่พอผมดูรายละเอียดแล้วอ่ะมันมันมันไม่ได้เลยก็เลยติดต่อที่ศูนย์ใหญ่เลยที่อยู่ตรงท่าพระเนี่ยนะครับนะ เนี่ยครับมันก็จะเนียนๆครับทุกคน นะ นี่ประมาณนี้ครับนะ นี่ นะ สวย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  เนี่ยแหละวันแรกๆครับทุกคน วันแรกๆก็จะสวยครับ <laughs> นะใช่ไหม นี่นะ โอเคประมาณนี้นะครับ ก็ลงบันทึกไว้ว่า วันนี้ได้เคลือบแล้วนะจ๊ะเคลือบครั้งที่สองครับทุกคน